ดูป่าเล่นเกม Shark ไหม ฮะพี่ทาม
อืมอ่ะ
ดูเปล่า ฮะ จะดูหรือจะนั่งกินขนมอยู่นี่ โอ้ยยุงกัดหัว ป่าเล่นเกม Shark ปะครับ ดูไหม ธามมี่ <laughs> เสียงอะไร ดูป่าเล่นเกม Shark เปล่าเร็ว จะนั่งกินขนมอ่ะ ฮะ กินหมดกล่องเลย
อืม อืม
อืม อืม ดูป่าเล่นเกม Shark เปล่า ดู Shark เปล่า ฮะ เอาอีกแล้ว กินแต่ขนมไม่สนใจใครเลย
เป็นน้าจะช่วย ว้าว
ยามี
แล้วมีช็อกโกแลต
มั่ว มันฝรั่งทอด ช็อกโกแลตที่ไหน
นี่ช็อกโกแลต
เนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยนมเนี่ยนมอ่ะใช่ไหม
ช็อก นมเปรี้ยว
อืม นมช็อกโกแลต Telling lie
อืมอืมอืม
<laughs> Open your mouth <laughs> ดูดมันเดี๋ยวมันก็จะกินก็กิน อย่าเล่นดิ อืม ชิ้นใหญ่จัง อืม อร่อยอะ โอ้โหดูหน้า <laughs> อร่อยปะ อืม <laughs> กินบ้างได้ปะ โอ้ย ให้เหรอ ให้กินเหรอ อ้าว
อืมอร่อย
อือหือ อร่อย โอ้ อร่อย โอ้ย กินข้าวปะ
ไม่
ไปแล้วเหรอ บายบายก่อน บายบายก่อน <laughs>